สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสองพี่น้อง D&P กันนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามนะคะที่เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะคะว่าทำขนมวาฟเฟิลไส้กรอกนี้ ใช้ ไส้กรอกยี่ห้อไหนดีนะคะ แล้วก็ใช้ไม้เสียบไส้กรอกเบอร์อะไรนะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเอ่อช่องของเรานะคะที่เราใช้นะคะ อันนี้แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ส่วนของเราที่เราได้ใช้นะคะ เราจะใช้สองยี่ห้อนี้นะคะ ของเราเราจะใช้เป็นอ่ามันจะมีสองอย่างนะคะ ของเราจะเป็นไส้กรอกชีสกับไส้กรอกอ่าธรรมดานะคะ นี่ส่วนไส้กรอกเอ่อธรรมดาเราจะใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะเป็นของตา เอ เอฟ เอ็ม นะคะ ของเราจะเป็นอ่าไก่ ไก่ลมควันนะคะ หนังกรอบนะ ของเราจะใช้เป็นไส้กรอกไก่นะคะ เพื่อที่ว่าอ่าเอ่อเพื่อนๆที่เป็นอิสลามนะคะ หรือเป็นมุสลิมนะคะ เขาสามารถทานอ่าวาฟเฟิลไส้กรอกเราได้นะคะ ส่วน ไส้กรอกชีสนะคะ เราก็จะใช้ยี่ห้อเดียวกันนะคะ เป็นตา เอ เอฟ เอ็ม นะคะ ไส้กรอกไก่เวียนนานะคะ สอดไส้ชีสนะคะ เราจะใช้สองตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ แต่สำหรับเรานะคะ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เราจะใช้อ่าสองยี่ห้อนี้นะคะ ส่วนไม้จิ้มที่จะเสียบไส้กรอกนะคะ เราก็ใช้ขนาดเบอร์แปดนิ้วนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่คือเราใช้แบบนี้นะคะ วันนี้เราก็มาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ถามเข้ามานะคะว่า ใช้ไส้กรอกยี่ห้อไหนชนิดไหนนะคะ แล้วก็ใช้ไม้เสียบเบอร์ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะแล้วก็เสียบไส้กรอกให้ดูกันนะคะ เพื่อนๆชมคลิปแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ นะคะ ของเราจะเป็นไก่นี้นะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ จะเป็นแบบไส้กรอกไก่ลมควันหนังกรอบนะคะ ของเราส่วนมากเราจะเน้นเราจะเน้นเป็นไก่นะคะ เพื่อบางทีที่จุดที่เราไปขายนะคะ อาจจะมี เพื่อนๆที่นับถือศาสนาอิสลามหรือมุสลิมนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะได้ทานของเราได้นะคะ เพราะเวลาบางครั้งเขามาซื้อเขาก็จะถามว่าเป็นไส้กรอกไก่หรือหมูนะคะ เราก็จะได้ตอบเขาได้เลยนะคะว่าเป็นไส้กรอกไก่นะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นไม้เสียบ อันนี้เป็นเบอร์แปดนะคะ เราก็ลองใช้หลายขนาดแล้วนะคะ ว่ามันอันไหนจะเหมาะสมกับเตาของเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นไม้เบอร์แปดนะคะ แปดนิ้วนะคะ นี่ เพราะว่าที่เราใช้ไม้เสียบขนาดเบอร์แปดนิ้วนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทำเนาะเตามันก็จะมีค่อนข้างร้อน ถ้าไม้มันสั้นเกินไปมันก็เอ่อเราก็จะร้อนแล้วก็จะจับยากนะคะ ส่วนลูกค้าที่เวลาบางครั้งเนาะลูกค้าเขาก็จะจับเองเขาก็จะเลือกเองว่าเอาไม้นี้ไม้นี้นะคะเขาก็จะไม่โดนขนมนะคะ ตัวตัวขนมนะคะเขาก็จะได้จับตรงไม้นะคะ นี่นะคะของเราเราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะมันจะมีมันจะมีพื้นที่จับให้เยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราทั้งเราทั้งลูกค้าที่จะจับไม้นะคะ จะได้ไม่โดนขนมนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกธรรมดานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเสียบเป็นไส้กรอกชีสให้ดูนะคะ แต่เรานี่แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นไส้กรอกธรรมดานะคะไส้กรอกชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเสียบไส้กรอกชีสให้ดูนะคะ นี่นะคะ ไส้กรอกของเรานี้แป้งวาฟเฟิลของเรานะคะ สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ ทั้งวาฟเฟิลจิ๋ววาฟเฟิลชิ้นใหญ่ หรือว่าจะเป็นวาฟเฟิลไส้กรอกนะคะ หรือจะทำเป็นโดนัทจิ๋วก็ทำได้นะคะ แป้งของเรานี้ ทำได้หลายอย่างนะคะ ทำได้หลายชนิดนะคะ นี่นะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถซื้อได้ในห้างก็มีนะคะ หรือว่าร้านขายลูกชิ้นทั่วไปก็มีขายนะคะ ไส้กรอกยี่ห้อนี้นะคะ ถ้าเป็นไส้กรอกชีสมันจะมีตัวเคลือบเป็น นี้นะคะ นี่นะคะ ของเราจะเป็นไส้กรอกชีสนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มันจะมีไส้เราวันนี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆไปดู เผื่อจะซื้อมาทำได้นะคะ ไส้กรอก waffle ก็คือแบบทานง่ายนะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะอ่าแล้วก็ส่วนอีกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คืออ่า waffle ไส้กรอกของเราจะทานเฉยๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ หรือมายองเนสก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ ทานได้หมดเลยค่ะ หรือจะไม่ใส่ซอสก็อร่อยนะคะ มันอร่อยของตัวของมันเองเลยนะคะ อืมนะคะ เราจะใช้ยี่ห้อนี้ตั้งแต่เราเริ่มขายเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ลองมาหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ แต่เราก็มาโอเคกับยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณหกสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันแล้วแต่ละพื้นที่นะคะ ก็ห่อหนึ่งก็จะมีประมาณยี่สิบชิ้นนะคะ ถ้าเป็นไส้กรอกชีสนี่จะมียี่สิบชิ้นนะคะ ถ้าเป็นไส้กรอกธรรมดาจะมียี่สิบสองชิ้นนะคะ ของเราตอนนี้ไส้วาฟเฟิลไส้กรอกเราขายไม้ละสิบบาทนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นไส้กรอกชีสนะคะ นี่แล้วก็ความแตกต่างกับไส้กรอกธรรมดานะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะว่ายี่ห้อนี้ไม้นี้จะโอเคกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ แต่นี้ก็เป็นไส้กรอกกับไม้ที่ทางช่องของเราใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากสอบถามอะไรก็สามารถฝากคอมเมนต์หรือฝากความคิดเห็นไว้ได้ใต้ช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมฝากติดตามช่องแล้วกดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ได้มาทำคลิปตอบคำถามเพื่อนๆแล้วนะคะโอเค แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ